บทที่ สี่สิบสี่ ความกลัว โอ้โห เกี่ยวกับผมจริงๆด้วย แล้วก็น่ายินดีและน่าประทับใจมากๆด้วยครับ เพราะขนาดผมที่เป็นแค่ส่วนเล็กๆ ปลายสุดของเรื่อง ผมยังรู้สึกสุขใจเมื่อได้พบกับเธอเลย ผมแสดงความเห็นพร้อมหันไปสบตากับโคฮารุ คุณไคลเอิญครับ แล้วเรื่องราวของผมจะเป็นอย่างไรต่อ พอจะบอกได้ไหม ผมถามเพราะรู้สึกว่าเขาน่าจะทำให้ผมคลายความกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่ผมจะต้องไปพบกับใครบางคนได้บ้าง ฉันคิดว่าตอนนี้เธอน่าจะกังวลน้อยลงได้แล้วนะ ที่นี่ไม่มีอะไรต้องกลัว ต่อไปนี้จะมีแต่เรื่องที่น่ายินดี เธอสามารถอยู่ที่นี่โดยไม่ต้องมีการวางแผนใดๆเลย เพราะที่จริงแผนการนั้นเธอได้วางไว้ก่อนหน้านี้แล้วเรียบร้อยแล้ว เธอไม่ต้องคิดว่าพรุ่งนี้เธอจะกินอะไร เพราะมีอาหารให้เธอกินได้จากทุกๆที่จากใครก็ได้จากที่ไหนก็ได้ ไม่มีใครเป็นเจ้าของและไม่มีใครหวง เธอไม่ต้องกังวลว่าพรุ่งนี้เธอจะนอนที่ไหน เพราะว่าเธอสามารถเดินเข้าไปนอนที่บ้านใครก็ได้ทุกที่ทุกเวลา เธอสามารถอยู่ที่นั่นนานเท่าไหร่ก็ได้ โดยที่เจ้าของบ้านจะยินดีบริการเธอด้วยไมตรีจิต เธอไม่ต้องสนใจเลยว่าพรุ่งนี้เธอจะต้องเจอกับอะไร เธอจงวางใจเถอะ เพราะทุกสิ่งที่เธอจะได้เจอนั้นมีเหตุผลที่ดีที่สุดสำหรับเธอเสมอ อย่าไปสนใจเลยว่าอนาคตข้างหน้าเธอจะเป็นอย่างไร เพราะความวิตกกังวลนั้นไม่ได้ช่วยอะไรเธอหรอก และมันก็ยังไม่สอดคล้องกับวิถีการดำเนินชีวิตตามแบบของคนที่นี่อีกด้วย พวกเธอสร้างสังคมขึ้นมาจากความวิตกกังวล หรือความกลัว และสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ถือกำเนิดขึ้นมาจริงๆ เขาพูดเหมือนเปิดประเด็น อย่างไรนะครับ ผมถามทันที ยกตัวอย่างเช่น เพราะเธอกลัวว่าจะไม่มีอาหารกิน เธอจึงกำหนดอาณาเขตสำหรับที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง เธอจึงหวงแหนและกักเก็บผลผลิตของเธอไว้ หรือถ้าจะแบ่งปันให้ใครก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนอย่างเป็นธรรม ความกลัวนี้ก่อร่างขึ้นมาเป็นรูปแบบทางสังคมที่มีผู้ที่มีแยกกันกับผู้ที่ไม่มี ถ้าผู้ที่ไม่มีต้องการจะมี ก็ต้องทำสองวิธี คือ หนึ่ง หาสิ่งอื่นไปแลกอย่างยุติธรรม หรือแย่งชิงสิ่งนั้นมาเลยด้วยการสร้างอำนาจที่เหนือกว่า และเมื่อผู้ที่ได้ชื่อว่ามี กลัวจะสูญเสีย หากเกิดกรณีที่สอง พวกเขาก็ต้องสร้างหลักประกันการมีนั้นขึ้นมา จึงก่อให้เกิดระบบป้องกันการล่วงละเมิดขึ้น กฎหมายและผู้รักษาความยุติธรรมจึงเกิดขึ้น เมื่อผู้รักษาความยุติธรรมเกิดขึ้น เขาก็กลัวว่าจะไม่สามารถจัดการกับผู้ที่ล่วงละเมิดได้ จึงก่อให้เกิดเครื่องมือที่ทำให้เขาสามารถมีอำนาจเหนือกว่า อาวุธจึงเกิดขึ้น เมื่อมีอาวุธแล้วแต่ละฝ่ายก็ต้องพยายามทำให้ตัวเองนั้นมีอำนาจที่เหนือกว่าไปเรื่อยๆ จึงเกิดการพัฒนาอาวุธให้ร้ายแรงยิ่งขึ้น พวกเธอปล่อยให้ความกลัวครอบครอบงำจิตใจของเธอตั้งแต่สิ่งที่เล็กน้อยที่สุดคือเรื่องการกิน ทั้งที่อาหารมีอยู่อย่างเหลือเฟือเพียงพอสำหรับทุกคนในโลก เพราะเธอใช้ความกลัวขับเคลื่อนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการมีชีวิตคู่ การทำงาน การศึกษา การปกครอง แม้กระทั่งเรื่องที่ควรจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก นั่นคือเรื่องศาสนา เธอจงวางใจได้เลยว่าที่นี่ไม่มีการแย่งชิงสิ่งใด เพราะทุกคนที่นี่พร้อมที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาย้ำ ทุกอย่างเลยเหรอครับ ใช่ แล้วถ้าเรามีของมีค่าชิ้นหนึ่ง สมมุติว่าเป็นแหวนเพชรมูลค่าหนึ่งล้าน คุณสวมใส่มันอยู่ ถ้าวันหนึ่งมีใครก็ไม่รู้เดินเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณบอกว่าคุณพร้อมที่จะให้คุณจะยกแหวนวงนี้ให้เขาไหมครับ ผมถาม เป็นคำถามที่ท้าทาย ก่อนอื่นฉันขอบอกให้เธอรู้ก่อนว่าเบื้องหลังการเป็นสังคมของที่นี่มีกลไกที่ขับเคลื่อนอยู่หลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือกลไกของความรัก ซึ่งกลไกความรักที่คนทุกคนปลดปล่อยออกมานั้น ก็ไม่ได้เป็นความรักขั้นธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นกลไกความรักขั้นสูงสุด ถ้าจะให้อุปมาก็เทียบเท่ากับความรักที่บิดามารดามอบให้กับบุตรของตัวเองเลยทีเดียว เธอลองนึกภาพดูว่าถ้าทุกคนมีความรักให้กันและกันในระดับนี้หมดจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าอยู่ๆลูกของตัวตัวเองมาขอแหวนเพชรที่พ่อหรือแม่ใส่อยู่ เธอคิดว่าเขาจะยกมันให้กับลูกของเขาไหม และในทางกลับกัน ถ้าคนที่จะมาขอแหวนวงนั้น เขามีความรักต่อเจ้าของแหวนเช่นเดียวกัน คือรักเหมือนบุตรของตัวเอง เขาตระหนักรู้ว่ามันคงมีเรื่องราวหรือความผูกพันเกี่ยวกับแหวนที่เขาใส่อยู่ เธอคิดว่าคนคนนั้นจะยังอยากขอแหวนวงนั้นมาเป็นของตัวเองอีกไหม ดังนั้นคำตอบของคำถามนี้คือ มันจะไม่มีวันเกิดกรณีแบบที่เธอว่านี้อย่างเด็ดขาด เพราะเราทุกคนรักกัน ความรักอีกแล้วหรือ ผมอุทานเบาๆ นี่เป็นแค่กลไกเรื่องความรักแค่กลไกเดียวนะ มันยังมีเรื่องทัศนคติที่มีต่อสิ่งที่เธอเรียกว่าของมีค่าอีก ในดาวโลกของเธอจะตีค่าสิ่งของที่เธอเรียกว่ามีค่าจากมูลค่าหรือราคาของมัน อาจจะด้วยความที่มันหายากหรือมีจำนวนน้อยก็ตาม แต่สำหรับที่นี่เราไม่ได้ให้ค่ากับสิ่งของที่ราคา แต่เราจะให้ค่าของมันที่คุณค่ามากกว่า ซึ่งคุณค่าเหล่านั้นสำหรับแต่ละคนแต่ละโอกาสก็ไม่เท่ากันอีกด้วย ยังไงหรือครับ หากเธอกำลังเดินทางไกล แต่ไม่มีรองเท้าใส่เวลาเดินไปไหน เท้าเธอก็จะระบมไปหมด มีสองอย่าง ให้เธอเลือกในเวลานี้ระหว่างแหวนเพชรกับรองเท้าแตะสักครู่สักคู่ เธอจะเลือกสิ่งไหน ผมก็เลือกแหวนเพชรสิครับ เพราะแหวนเพชรหนึ่งวงซื้อรองเท้าได้เป็นพันคู่เลย ผมตอบแบบยวนๆ ฉันเข้าใจนะว่าโลกที่ยึดถือเรื่องมูลค่าจะคิดกันแบบนี้ แต่สำหรับที่นี่ไม่มีคำว่าแพงกว่าหรือถูกกว่า ไม่มีใครให้ค่ากับสิ่งของกันแบบนั้น คุณค่าของมันจะอยู่ที่ตัวมันเท่านั้น